ฝนตกหนักเราออกไปซื้อกับข้าวไม่ได้เราก็มีเสบียง ตุนไว้นะคะ ข้าวผัด ไก่เกาหลี อืม มีน้ำพริกด้วยค่ะ อืม น้ำพริกปลาย่าง อืม ไก่เกาหลีโรยงาค่ะ กินกับน้ำพริกปลาย่างเด้อ ข้าวผัดไข่ไทยๆนี่แหละ อืม